คลิปนี้นะครับจะมาทดสอบสคริปต์ Exnova Harami นะครับซึ่งผมจะลองใช้ประมาณ สอง ทรัพย์สินนะฮะได้แก่ Bitcoin ยู เอส ดี นะครับแล้วก็อีกอันนึงคือ ยู เอส ดี บราซิลนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าเอามาจากทีมบราซิลก็เลยลองใช้ค่าเงินบราซิลน่าจะเข้าข้อดีนะครับอ่ะตอนนี้ผมอยู่ที่แอป Exnova เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนอย่าลืมนะสคริปต์นี้ครับเราใช้แบบสัญญา สิบ วินะครับแล้วก็กราฟ สิบ วิด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเล่นประมาณสักสิบอ่ะห้าวิแล้วกันนะฮะสิบวินี่มันยาวไปนะฮะอันนี้สิบวิด้วยนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วตั้งค่านะฮะผมใช้หกไม้นะครับเพื่อนครับแต่ว่าเราเล่นทีละทรัพย์สินนะทีละวินนะครับไอผมเริ่มจาก Bitcoin ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองดูฮะว่าเป็นยังไงฮะสูตรครับ นะรอสัญญาณมานะฮะแล้วเข้าทีละไม้นะครับทีละออเดอร์นะครับไม่ต้องรีบร้อนมามาแล้วฮะ buy มาไหมครับ buy มาเตรียม call ในแท่งถัดไปครับ อ่ะ call ไปเลยครับ ลองดูฮะว่าได้หรือเปล่าครับสำหรับ win ที่หนึ่งครับผมเล่นประมาณสักห้า win แล้วกันนะเพื่อนนะ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับและให้เพื่อนได้ดูด้วยนะฮะว่าสคริปต์นี้มันแม่นหรือเปล่านะครับอ่ะเสียนะฮะไม้หนึ่งครับ ไม่เป็นไรฮะไปไม้สองครับ จากการหยั่งเสียงมานะครับของคนในกลุ่มเรานะบอกว่าไปไกลสุดประมาณไม้สามไม้สี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าได้หรือเปล่านะฮะวันนี้ผมมาลงทุนโชว์เทรดโชว์แบบห้า อ่าห้า win แล้วกันนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ sell มาฮะจัดไปลองดูครับสำหรับ ไม้ที่สองของเราครับ win แรกจะมาหรือเปล่าครับ ถ้าเสียต้องไปไม้สามนะครับ สูตรนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อนกดนะครับเพราะว่าเราเข้าทีละออเดอร์ทีละสัญญาณนะครับอาจได้กำไรแล้วนะอ่าโอเคนะฮะสำหรับ win แรกครับจบแล้วนะครับอ่าไป win ที่สองครับเอาเล่นที่อ่า ยู เอส ดี บราซิลบ้างแล้วกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับว่าได้หรือเปล่านะครับ อ่าเขาเรียกว่าเล่นในถิ่นของเขาเลยนะฮะ อ่าลองดูครับสำหรับ win ที่สองครับสัญญาณมาก่อนนะฮะแล้วค่อยเทรดนะครับพี่ครับ ค่อนข้างเหวี่ยงดีนะฮะ อ่าลองดูว่าสัญญาณจะมาเร็วๆไหมนะครับถ้ามาปุ๊บก็เตรียมเข้าเลยฮะ อ่ามาแล้วมาแล้วนะฮะบ่นปุ๊บก็มาเลยนะฮะสัญญาณนะครับ อ่าลองดูครับ แท่งต่อไปนะฮะเราจะลงที่พุทธนะครับ อ่าพุทธไป อ่าดูดูดูยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมาลงมาลูกลงมา ลงมาเก่งไม่กลัวกลัวช้านี่แหละนะฮะ อ่ะน่าจะรอดฮะอ่ะสองวินแล้วนะครับ อ่ะผมเล่นตรงนี้ต่อดีกว่านะครับเนี่ยเสียดายนะไม่ได้กดนะฮะอ่ะเราตานี้ฮะตานี้ฮะมาไหม อ่าอ่าอ่าเราเล่นวินที่สามนะเพื่อนนะ แม่สัญญาณไม่มาครับ อ่ะคราวนี้ผมเล่นบราซิลแล้วก็กลับไปบิตคอยน์แล้วกันนะฮะอีกสอง win นะครับเราเล่นประมาณห้า win นะวันนี้จะใช้ห้า win นะครับเพื่อนครับสำหรับ win ที่สามนะครับอ่ะ sell มาละ sell มาฮะ อ่ะเตรียมครับลง put ครับ Put ครับได้ไหมได้ไหม ได้ไหมค่าเงินบราซิลเป็นไงค่าเงินบราซิลลงมาอ่าเป็นไงค่าเงินบราซิลค่าเงินบราซิลโอเคนะฮะสาม win แล้วนะฮะเรากลับไปบิตคอยสักทีฮะอ่ะมาพอดีมาพอดีมาพอดี ลองดูฮะ sell มา sell มาเตรียม put ไปนะครับอันนี้ win ที่สี่นะเพื่อนนะ ลุ้นดูฮะลุ้นดูครับแม่บิตคอยเนี่ยมันเอ๊ะมันดื้อเหลือเกินนะฮะอ่ะไม่เป็นไรครับเพื่อนครับ ลงไม้สองรอไปเลยแล้วกันอ่ะได้อยู่เว้ยโอ้โหกระแทกลงมาสำเร็จแล้วฮะอ่ะ win สุดท้ายครับผมกลับไปที่ที่นี่บราซิลดีกว่านะฮะถูกใจครับถูกใจบราซิลฮะ เพื่อนๆไปลองดูนะ ถ้าไม่มั่นใจใช้บัญชีทดลองก่อนได้นะฮะอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว บราซิลบราซิล ลองดูครับ อ่ะจัดไปลูก ขอให้ถูก win นี้เลยนะจบจบไป ลองดูลองดูลองดูขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาอืดอืดอืด แหมนิดเดียวเองนะฮะกระแทกลงมาเฉยเลยอ่ะไม่เป็นไรครับรออีกทีครับ มาอีกแล้วสัญญาณมาสัญญาณมาไม่มาว่ะ เออนะแป๊บเดียวเองนะฮะเพื่อนครับอ่ะลองดูฮะอ๋อมา sell มา sell มา sell มา เดี๋ยวเราจะลงที่ไม้สองนะครับ ค่าเงินบราซิลพอดีเลยนะฮะ ลองดูครับ จัดไป ลองดูเป็นยังไง มาไหม อึบ อึด เออ อืมอ่าอ่าอ่าไม่ได้อุปทานหมู่เนี่ยเรียบร้อยครับห้า win นะครับเพื่อนๆไปลองดูนะครับใครที่อยากจะเอาชัวร์ๆหน่อยเนี่ยเน้นค่าเงินนี้ฮะบราซิลครับเพราะว่ามันเป็นสคริปต์ของฝั่งนั้นฮะเพื่อนๆไปลอง test ดูนะครับหวังว่าจะชอบกันนะ